ไม่เห็นมีอะไรหกมีอันนี้ตกอ่ะ
อะไร
ของใครอ่ะ
อ้าว ของใครวะ เฮ้ยของใครมาทำตกตรงนี้วะ ของปลอมเปล่าวะเฮ้ย ใครมาทำตกตรงนี้วะ
ใช่เหรอคะ
เฮ้ย
ไม่ใช่ของจริงมั้ง
ของปลอมมั้งอย่างนี้เดี๋ยวของจริงหรอก เป็นไง
สวยดี
เขาซื้อมาให้ สวัสดีครับวันนี้ก็พบกับช่องจิ๋ตเที่ยวกินนะครับ วันนี้ไม่ได้พาไปกินอะไรนะครับ วันนี้วันเกิดแฟนครับ จะมากดเงินที่ทำ YouTube มาประมาณ ปีครึ่งกว่าๆนะครับ มาได้เท่าไหร่ได้เงินเท่าไหร่ก็จะเอาไปซื้อทอง เซอร์ไพรส์แฟนให้หมดเลยครับวันนี้ เดี๋ยวลองไปดูครับตอนนี้อยู่ที่ แฟนให้มารับอยู่ที่บิ๊กซี พัทยาใต้ครับ เดี๋ยวเดินไปกดดูก่อนมาได้เท่าไหร่ได้เท่าไหร่ก็จะไปซื้อทองมาเซอร์ไพรส์เมย์วันเกิดเมย์ให้หมดนะครับ ไปดูครับว่าจะได้เงินเท่าไหร่ YouTube ทำมาปีกว่าครับ เดี๋ยวไปกดตังค์กันนะครับ แล้วก็จะไป ที่บิ๊กซีนะครับจะซื้อทองที่บิ๊กซี เจอแล้วครับเจอตู้ ATM เดี๋ยวไปกดตังค์ก่อน ขอไม่ถ่ายตอนกดนะครับ เจอแล้ว เดี๋ยวจะมาบอกยอดว่าปีงได้เท่าไหร่ ขอปิดกันนะครับขอไม่ถ่ายตอนกดนะครับ แล้วกดเงินมาแล้วนะครับ ได้มาแสนกว่าบาทนะครับจะซื้อให้หมดนะครับได้กี่บาทจะซื้อให้หมดเลย เดี๋ยวต้องไปถามที่ร้านทองกันครับว่าเขาให้ถ่ายหรือเปล่า เขาให้ถ่ายก็ถ่ายเขาไม่ให้ถ่ายก็อาจจะไม่ถ่ายนะครับตอนซื้อ นี่ครับได้มาแล้ว แสนกว่าบาท ทำ YouTube มาปีกว่า เดี๋ยวไปที่ร้านทองนะครับว่าเขาให้ถ่ายไปเดี๋ยวผมลองไปขออนุญาตดูก่อน ก็เลยมาถึงร้านทองแล้วครับพอดีเขาไม่อนุญาตให้ถ่ายครับคนเยอะเขาบอก ไม่อนุญาตให้ถ่ายครับก็เลยไม่ได้ถ่ายครับตอนซื้อ เดี๋ยวจะลองไปอีกร้านนึงครับว่าเขาให้ถ่ายไหม เราจะซื้อร้านนี้นะครับเขาไม่อนุญาตให้ถ่ายนะครับขอไม่ถ่ายนะครับ
แต่ว่าต้องเบิ่งดีๆไปไทยไปแล้วต่อดอกแล้วมันติดช่วงโควิดไง
ไม่รู้วันจันทร์ก็ไม่รู้ เพราะว่าของก็ยังลงไม่เสร็จ
ไม่เป็นไรเราไม่รีบ
เราต้องเอาของก่อน เดี๋ยวของใหม่มันจะมา
ตามมาเลย ที่เขา หิวน้ำกินกัน
เบอร์โทรเลย
จ้ะ สอบถามได้นะคะ
ขอบินเอาไงยังไม่ได้ออก
บินคอยอยู่นี่
ยังไม่ได้ออก
นี่อยู่นี่ อ๋อเป็นแม็กวันนี้เป็นไหนแล้วล่ะ
เอา ลองนับเลยนะเพราะที่กดจากตู้มา
งั้นหนูเบิ่ง
นี่เราจะมาเซอร์ไพรส์ แฟน ทอง5 บาทนะครับที่ไปซื้อมาเมื่อวาน นี่ เดี๋ยวจะเอาวางไว้ตรงเบาะรถนี่แล้วก็ จะแกล้งแฟนบอกว่าทำของหกในรถ ทำของหกในรถนะครับพอดีผมมาจอด ผมขับรถมาจอดนะผมจะไปเรียกว่า ทำของหกในรถมาเก็บของหน่อย เนี่ยจะตกใจไงเซอร์ไพรส์ครับ ซื้อมา เงินที่ทำ YouTube มา ปีประมาณปี 6-7 เดือนนะครับ ได้เท่าไหร่ผมก็ซื้อทองมา ขาดนิดหน่อยก็จะเติมไปให้เดี๋ยวออกไปก่อนเปิดประตูรถเดี๋ยวไปเรียก แฟนบอกให้ไปเก็บของในรถทำของหก เปิด ผมติดกล้องไว้ตรงประตูรถ เก็บของในรถดิของหกเต็มไปหมดเลย
หน่อยว่ามาขวางหกนะ รถเพิ่งล้างเลยนะไม่เห็นมีของอะไรหกทุกอย่าง มาได้เทะไปหมดเอา <laughs> พ่อ อะไรวะอะไรมันตกตรงนี้วะ ไม่เห็นมีอะไรหกมีอันนี้ตกอ่ะ
อะไร
ของใครอ่ะ
อ้าว ของใครวะ เฮ้ยของใครมาทำตกตรงนี้วะ ของปลอมเปล่าวะเฮ้ย เฮ้ยใครมาทำตกตรงนี้วะ
ใช่เหรอ
เฮ้ย
ไม่ใช่ของจริงมั้ง
ของปลอมมั่งอย่างนี้เดี๋ยวจริงหรอ เป็นไง
สวยดี
เขาซื้อมาให้
ขอบคุณนะ
<laughs>
ดูแลกันด้วยกันตลอดนะ
นี่เงินที่ทำ YouTube มา ปีกว่า
ขอบคุณมาก
ไม่พอเลยซ้ำต้องเติมให้อีก
ใหญ่มากเลย
ให้เก็บให้มาเก็บ ให้มาเก็บขยะทำไม มาเจอไวจังวะ
ดูแลแม่กับลูกตลอดนะแม่นกนะ
นี่ครับ แอบวางไป เรื่อยเซอร์ไพรส์ได้เลยครับ นี่ ผมแอบติดกล้องทางนู้นเดี๋ยวไปฝั่งนู้นกันเดี๋ยวไปเข้าทางนู้นกัน
อ่า
เดี๋ยวไป เข้ามาแล้ว เป็นไงดีใจไหม
ดีใจ
จะซื้อมาเมื่อวาน
ทองแพงนะแต่มี
สาร เกือบ150,000ครับเส้นนี้ไม่ใช่เกือบ150,000 150,000กว่าเลยครับ เส้นนี้นะ150,000กว่าเพราะว่ามัน30,000กว่าบาทครับเราไปซื้อ
เขาใช้อะไรนะ เหมาะกับ
โอเค
แพนไหม
ใส่เลยดิ
สวยดี
จะไปใส่ที่ไหนไม่ก็ใส่ก็ใส่ไม่ได้หรอก
โกเขาตัดคอ
จะมาไว้อย่างนั้นนะครับเก็บให้ลูกให้หลาน เหนื่อยมาทั้งปี ทำ YouTube ทำนี่ทำนู่น ก็ไม่พอหรอกครับก็ต้องเพิ่มตังค์
เขารักนะ ขอบคุณนะ
ในทองแล้วรัก นี่ก็ไม่มีอะไรครับแค่เล็กๆน้อยๆ ไม่มีอะไรมากมายครับ ก็ ซื้อให้ในวันเกิดครับ ไม่ได้อดไม่ได้อะไรนะครับคือ น้ำพักน้ำแรงที่หามา ก็เลยอยากซื้อให้ก็เลยซื้อให้เฉยๆครับ เงิน YouTube มันไม่ได้พอหรอกครับที่จริงมัน ก็ต้องเงินที่ทำงานนั่นแหละครับ เงิน YouTube ก็พอได้ใช้เล็กๆน้อยๆนะครับ ก็พอได้คลายเครียดพอได้มีใช้เล็กๆน้อยๆพอได้ค่าน้ำมันเดินทางว่างเล็กๆน้อยๆจะได้มากมายนะครับ นี่ก็ซื้อมาให้แฟน นี่ครับ แฟนดีใจ150,000 150,000กว่า 150,000กว่าเลยนะ ก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตามเป็นกำลังใจด้วยนะครับจะได้ไปหาคลิปใหม่ๆดีๆมา ลองให้เพื่อนๆดูเรื่อยๆครับ ตามลำพัง YouTube ทำรายได้ค่าโฆษณาอย่างเดียวก็ไม่ได้มากมายนะครับมันไม่ได้พอกินนะครับไม่ถึงกับพอ ซื้อทองขนาดนี้นะครับขาดนิดหน่อยผมก็เพิ่มเติมไปให้ เป็นกำลังใจให้เลยนะครับไปแล้วครับบาย ถ้าอยากได้อย่างนี้ก็ต้องขยันอดทน ขยันอดออมถึงจะได้อย่างนี้ครับ ไปแล้วบาย ให้แฟนเอาไปใส่ต่อแล้วไปดีกว่า